Favorite places.
กลับมาพบกันอีกครั้งในหน่วยการเรียนที่ว่าด้วยเรื่อง travel หรือการเดินทางท่องเที่ยวนะคะเพื่อนๆ มีใครไม่ชอบเที่ยวบ้างคะ คงไม่มีนะคะ ทุกคนคงชอบเดินทางท่องเที่ยวกันค่ะ เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าในบทเรียนแรกนี้เราจะได้ไปเที่ยวที่ไหนกันบ้าง จับคู่ข้อความและตัวเลือกให้ถูกต้องนะคะ one. This place is in San Diego. It's interesting. It's not boring. There are animals from around the world. There are pandas from China. two. This place is in New York. It's fun, but it's always crowded. There are wax models of famous singers and actors. There is even a vacation. three. This place is in Puerto Rico. It's beautiful. It's very exciting too. It's my favorite place for a model of Harry Potter.
เพื่อนๆอาจสงสัยนะคะว่า Wax Museum หมายถึงอะไร Wax Museum หมายถึงพิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งค่ะ มาทำกิจกรรมที่สองกันต่อนะคะ ให้เพื่อนๆจับคู่ภาพสัญลักษณ์ และชื่อของสถานที่ให้ถูกต้องค่ะ ชื่อเมืองต่างๆในกิจกรรมที่สอง หากเพื่อนๆอยากรู้ต่อไปว่าอยู่ในประเทศใด เพื่อนๆสามารถค้นคว้าเพิ่มเติมได้ค่ะ เมื่อเพื่อนๆรู้แล้วว่าสถานที่ที่เห็นต่างๆนั้นมาจากไหน ให้เพื่อนๆแต่งประโยคถามตอบในสมุด โดยใช้แนวทางตามตัวอย่างห้าสถานที่ค่ะ เมื่อสักครู่เราอุ่นเครื่องเรื่องสถานที่สำคัญกับกิจกรรมที่สองไปแล้วนะคะ คราวนี้เรามาเอาจริงกับกิจกรรมที่สามนี้กันค่ะ ให้เพื่อนๆบอกชื่อประเทศที่มาของภาพเหล่านี้นะคะ เช่น เห็นภาพของนโปเลียนให้พูดว่า France แล้วเขียนชื่อประเทศลงในสมุด ซึ่งหมายถึงประเทศฝรั่งเศสค่ะ เพื่อนๆไปดูค่ะว่ามีภาพอะไรให้ทายบ้าง หากเราต้องการถามว่าเมืองต่างๆมีลักษณะอย่างไร ให้ถามว่า What's it like? ซึ่งหมายถึงมีลักษณะเป็นอย่างไรค่ะ เพื่อนๆลองชมตัวอย่างนะคะ
What's your favorite place in Tokyo, Mike?
It's Odaiba.
What's it like?
It's fun. There are a lot of things there. There are beaches, parks, stores, and museums. Joypolis Park is also there.
หากเพื่อนๆไม่รู้ว่าจะใช้คำใดในการอธิบายว่าทำไมจึงชอบเมืองนั้นๆ เลิกกังวลได้แล้วค่ะ เพราะพี่อาทิน่าจะมาบอกคำคุณศัพท์หรือ adjective ที่อธิบายลักษณะของเมืองให้เพื่อนๆฟังค่ะ
น้องๆ คะ พี่อาทิน่ามีคำแนะนำน้องๆ ในวันนี้ดังนี้ค่ะ Beautiful หมายถึงเป็นเมืองที่สวยงามค่ะ Interesting หมายถึงเป็นเมืองที่มีความน่าสนใจค่ะ ส่วน exciting คือเมืองที่มีกิจกรรมที่ทำให้น่าตื่นเต้น Fun คือสนุกสนานรื่นเริงค่ะ Crowded หมายถึงคนหนาแน่นคึกคักค่ะ Boring หมายถึงเป็นเมืองที่เงียบเหงาน่าเบื่อค่ะ
ส่งท้ายบทเรียนกันด้วยกิจกรรมที่สี่นะคะ เพื่อนๆจะได้อ่านข้อความแนะนำสำหรับการท่องเที่ยวในเมืองต่างๆสี่เมือง จากนั้นให้เพื่อนๆเลือกเมืองที่เพื่อนๆอยากไปมากที่สุด แล้วอภิปรายกับเพื่อนคนอื่นๆว่าเหตุใดจึงชอบเมืองดังกล่าวคะ เริ่มที่ Rio de Janeiro ของบราซิลค่ะ เมืองที่สองไปต่อที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นนะคะ ไปฟังคำแนะนำของกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสค่ะ เมืองสุดท้ายนิวยอร์กของสหรัฐอเมริกาค่ะ อย่าลืมเลือกนะคะว่าเพื่อนๆชอบเมืองใดมากที่สุด แล้วนำไปพูดคุยกับเพื่อนๆค่ะ บทเรียนนี้ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเมืองและประเทศต่างๆกันหลายที่เลยทีเดียวนะคะ หมั่นทบทวนความรู้ที่ได้รับนะคะเพื่อนๆ และพบกันใหม่ในบทเรียนหน้าค่ะ บาย